ไม่นอนหลับบนกล่องดิ ไม่ไม่ไม่ พูดนะนอนหลับเซย นี่นี่นี่ นี่ แม่ชีไปซันเขากันเด้อหมีแม่ชีไปศาลากันเด้ออีหลาถาเบียอยู่นี่เด้อเดี๋ยวเอาเขาไม่กินเนาะ หรือแมวเขาไม่กินเนาะ ขาอยู่นี่เด้อไปสันเขาก่อน หลังจากสึกออกไปแล้วต้นกล้าก็มาวัด เน่นหน่อยซิกแล้วเพิ่นเอิ้นหยังแม่หยัง
เป็นเสียงเท่านี้
เตเสียงกาเต
เสียงกา
ใส่ เสียงกาหันหน้าเข้ามากล้องแหน่ทักทายท่านผู้ชมในเรื่องเพิ่นถามมาคิดฮอดเน้นหน่อยมาวัดให้แม่ชี ถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า
ไอ้ล่ะ
บ่ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย
เออ
กันซิกแล้วก็พากันมาวัดแหน่เด้อเน้นหน่อยว่าซั่นว่า
มาอยู่ครับ
มาบ่ มามาดูมาอีกบ่
สิไปโรงเรียน
โอ้สิไปโรงเรียนเหรอติโอ้สิได้มาแต่ทอนนี้ล่ะเสียง
ไปโรงเรียนบ้านไผ่
มื้อมื้ออื่นก็ว่าสิมาอยู่เพราะเพราะว่าพ่อมาหามื้อแลง
กา เออ เดี๋ยวมื้อ โอ
โอ้
้
มื้ออื่นก็สิมาอยู่
บัดที่นี่วันที่หนึ่งวันนี้ก็ไปอยู่ขอนแก่นเลยติบัดนี้
อืม
บ่ได้เห็นบ่ได้เห็นบ้านไผ
บ้านไผ่
บ่ได้เห็นกันง่ายตัวบัดนี้ เออ
อีกเทอม น้อยก็สิ มาอยู่ดอก
อ๋อปิดเทอมหน่อยสิมาอยู่ ถ้าเปิดก็บ่ทันได้เปิดอยู่ติ
อยู่อยู่ แต่แต่เรียนออนไลน์อยู่
นี่ได้เรียนออนไลน์ติ
เรียนออนไลน์ก็มาบวช
ย่อนั่งย่อลงได้บ่นั่งทับขาลงได้บ่เออซั่น
เรียนออนไลน์ก็มาบวชต่อแล้วก็เรียนออนไลน์อยู่นี่โลดแหล้ว
ติ วันนี้เสียงกา เอาแนวกินมาวัด
ยก
ยกเอาตะกล้องเขาไหมตะกะเออนั่นแหละ
ยกตัวของเขาลูกอ่ะเอออย่ามาใกล้ๆแม่สิ
โอ้ต้นกาหูจักความแท้ว่า
โยวิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโก
ภาวะ
ภวะวิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาวจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ภวติสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ปฏิสังขายโยนิสุบินทาปาตังวิสีวานิเอวะทวายนะมุทายนะมันทนายนะวิภู
อ่าใส่ต้นไหน
ใส่ต้นก็ได้ ต้นกล้า เก่งจังเลย สิออกไปแล้วก็ฮู้จักมาวัดมาว่าให้เป็น